ดูนะคะมาเก็บ เสบียงนะคะ นี่มีกล้วยด้วยนะคะเดี๋ยวได้กินหัวปี มะยมนะคะมะยมมีหลายต้นนะคะปลูกไว้หลาย ตำแหน่งนะคะแต่ละตำแหน่งคือคนละปีกัน ถ้าอยู่ตำแหน่งที่แบบอุดมสมบูรณ์นะคะก็สองสามปีโตแล้วนะคะ นี่อันนี้ลิ้นจี่นะคะลิ้นจี่ก็มี มะกอก มะกอก มะกอกป่านะคะ อันนี้ ทุเรียนเทศนะคะทุเรียนเทศก็โตแล้ว นี่สะเดานะคะสะเดา แล้วก็นี่ขี้เหล็กนะคะต้นขี้เหล็ก ต้นขี้เหล็กนะคะโซนนี้ของไทยแลนด์นะคะแล้วก็มีของออสเตรเลียผสมนิดหน่อยนะคะแต่ส่วนมากจะเป็นของไทยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูน้อยหน่านะคะ มีน้อยหน่ากำลังโตนะคะนี่ ดูมะละกอกับน้อยหน่านะคะ น้อยหน่านี่อีกสักสองปีคงจะมีลูกเนาะ นะคะ ชุ่มชื้นนะคะช่วงนี้ฝนตก ฝรั่งก็ดกเกินดูนะคะดกมากเลย เดี๋ยวต้องห่อนะคะก่อนกลับไปทำงาน